สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเขียนคำจากคำอ่านกันค่ะ ในหน้าที่ 84 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำให้ถูกต้องจากคำอ่านนะคะ ฝั่งซ้ายมือเราจะเรียกว่าคำอ่าน ฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นคำที่เขียนจากคำอ่านนั่นเอง ยกตัวอย่าง ข้อที่ 1 มนุษย์ เขียนแบบนี้นะคะสฤษียอยักษ์การัน ภูมิใจ รสชาติ สาเหตุ ธรรมชาติ ปฏิบัติ อัศจรรย์ และภาพยนตร์ เห็นไหมคะนักเรียนสังเกตดูเลย ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ตัวเขียนจะแตกต่างกันอยู่มากนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำสุดท้ายเลยภาพยนตร์ ในตัวคำอ่านเราจะใช้พอพานนะคะ สังเกตดูเลย ส่วนตัวเขียนนะคะ เราจะใช้พอสำเภา ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ เนื่องจากตัวเขียนนะคะ เราจะคงลักษณะพิเศษของการเขียนเอาไว้นะคะ ส่วนคำอ่านเนี่ย เราจะใช้ตัวพยัญชนะแทนเสียงที่ออกได้เลย อย่างคำว่าภาพยนตร์ ตัวอ่านเนี่ยเราก็จึงใช้พอพานไปเลย แบบนี้ค่ะลูก หรือธรรมชาติมาดูข้อธรรมชาตินิดหนึ่งนะคะรูปเขียนเนี่ยเราจะใช้เป็นรอหันใช่ไหมคะ แต่เวลาอ่านเนี่ยก็จะเป็นทออำทำทอทหารสระอำไปเลย แบบนี้เนาะ เอาละค่ะ ทั้งหมด 8 ข้อเนาะไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีเท่านี้เองนะคะ ในเรื่องของการเขียนคำนะคะ จากคำอ่าน และเดี๋ยวในคาบนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ รวมไปถึงเกมให้นักเรียนเล่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ งานยังไม่ต้องส่งนะคะ เพราะว่าเราจะส่งกันตอนทำจบบทเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ